Going under, oh.
อ่ะก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้กับผมนะครับ ทีเด็ดเฮียหมูนะอ่ะก่อนที่เราจะไป เล่นคาสิโนออนไลน์กันนะครับ ผมก็ขอฝากกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ เป็นกลุ่ม ระดับ วี ไอ พี นะ มีเซียนตัวจริงนำเล่นตลอดทั้งวันเลยนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเว็บ hattrick แปดแปดแปด นะ ในค่ายนี้ก็จะมีทั้งหมด สอง ค่ายกีฬา สิบสาม ค่ายคาสิโนนะครับ แล้วก็จะเป็น สิบสาม ค่ายสล็อตนะ อ่าวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเล่นนะครับ เป็นส่วนของ บาคาร่าสายฟ้านะ อยู่ในค่าย Evo Casino นะครับ ค่ายเมื่อกี้เลยนะ <coughs> ถ้าหากใครสนใจนะครับ อยากจะเล่นกับผมนะ สามารถแอดมาได้นะ แอด hattrick แปดแปด นะครับ บอกว่ามาจากช่องทีเด็ดเฮียหมูนะ อ่ะ สำหรับเว็บนี้นะครับ เว็บ hattrick แปดแปด ก็สามารถเปิดยูทขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาท ถ้าสมัคร ห้าร้อย ครับ ฟรีไปเลยนะครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ บาคาร่าสายฟ้าใน ค่ายนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอบแรกเราจะเป็นการซื้อหน้าไพ่นะครับผม อันนี้ก็จะสุ่มไพ่ขึ้นมาทั้งหมด สาม ใบนะ เป็นไพ่คูณนะ จะสุ่มตั้งแต่หนึ่งถึงห้าใบนะครับ สำหรับไพ่คูณนะ วันนี้ผมก็มีงบอยู่ สองพัน บาท แต่ผมจะใช้เพียง ห้าร้อย บาทนะ ผมจะตั้งงบไว้แค่ ห้าร้อย บาทนะ อ่ะ อันนี้มันเพิ่งเปิดโตมานะ เดี๋ยวผมจะซื้อเข้าไพ่ก่อนนะครับ เผื่อเป็นปิงปองนะ อ่ะโอเค อันนี้ก็จะหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินที่เราแทงนะครับ ก็ต้องเพิ่มไปนะครับ แทง ห้าสิบ บาทก็ เพิ่มไปอีก สิบ บาทนะครับผม เป็น หกสิบ บาทนะ สำหรับ ค่ายนี้ อ่ะ สุ่มไพ่คูณขึ้นมา สี่ ใบนะครับ ตอนนี้ โอ้โห เราสามแต้มนะ อื้อหือ โกงเข้ามัน อ่า ไม้แรกเปิดมาซื้อหน้าไพ่ไม่สวยนะครับ แดงมาสองเม็ดอย่างนี้นะ อ่า ไม้นี้ผมขอตามไปที่แบงเกอร์ก่อนนะ เล่นยากนะครับ ให้เปิดมาใหม่อย่างนี้เล่นยากนะ ผมยังไม่เคยเล่นแบบไพ่เปิดมาใหม่อย่างนี้นะ อ่ะ ไพ่คูณขึ้นมาสี่ใบนะครับ อ่ะ ลุ้นใบแรกนะครับ อ่า เข้า อ่า เราแทง banker นะ เราไปลุ้นฝั่ง player นะ ผู้เล่นนะ อ่ะ ผู้เล่นห้าแต้มครับ โอ้โห คูณด้วยเย็ดเค อาจจะเป็นสองตัดหนึ่งหรือเปล่า สองตัดหนึ่งหรือเปล่า อ่า ตอนนี้เราเสียไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะทบไปที่สามร้อยบาทนะผม อ่ะ ทบไปที่สามร้อยบาทนะ อ่า ผมจะไม่เล่นเยอะนะ ตอนนี้ผมเล่นเกินงบของผมแล้ว ผมไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะได้หรือจะเสียผมก็จะพอนะ อ่ะ เปิดมาเป็นแรก อ่า เก้ามา โอ้โห สี่มาอย่างนี้ก็ซวยดีครับ โอ้โห อ้าว เมื่อกี้ผมแทงผิดเหรอครับเนี่ย โอ้โห แทงผิดนะครับ แทงผิดนะ ขออภัยกันด้วย อ่า อันนี้ผมไม่มั่นใจ ผมยังไม่แทงนะครับ ผมยังไม่แทงนะ อ่า ผมก็ขอฝากเตือนเพื่อนๆไว้นะครับ สำหรับคนที่มีทุนน้อยๆนะ คนที่มีทุนน้อยก็พยายามเล่นน้อยๆครับ จะมีบาคาร่าห้าบาทนะครับ สำหรับคนทุนน้อยนะ มีหนึ่งร้อยบาทก็สามารถเล่นได้นะครับผม อ่า รอบนี้เป็นฝ่ายผู้เล่นชนะไปนะครับ สีน้ำเงินนะครับ อ่า รอบต่อไปผมจะไปที่แดงนะครับ อ่ะ จัดไป อ่ะ สองร้อยบาทนะ เพราะว่าผมเล่นเกินงบแล้วนะ ถ้าเสียไม้นี้ผมก็จะพอ อ่ะ เรามาลุ้นนะครับ ว่าเราจะได้คูณหรือเปล่านะ โอ้โห คูณห้า คิง หัวใจนะ โอ้โห แปดมาครับ ใบสองว่าไงโกงเปล่า โอ้โห ไม่โกงนะ ซวยอีกแล้วนะครับ อย่างนี้ โอ้โห ฝั่งนู้นคูณห้าอีกแล้วนะ โอ้โห พอนะครับ อย่างนี้พอนะ เราเสียนะครับ อ่ะ ผมก็ขอฝากเลยนะครับ เป็นเว็บ hattrick แปดแปดแปด นะครับผม ที่สามารถสมัครขั้นต่ำได้ถึง หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้ารับ รับโปรนะครับ ก็จะเป็นสมัคร ห้าร้อย นะครับ ฟรีไปเลยนะครับ หนึ่งร้อย บาทนะ สำหรับเว็บ hattrick แปดแปดแปด แล้วก็จะมีกลุ่มนำเล่นนะครับ ระดับ วี ไอ พี นะ ที่มีเซียนตัวจริงนะครับ ที่คอยนำเล่นตลอดทั้งวันเลยนะครับ อ่ะ วันนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้นะ เพราะว่ารู้สึกดวงไม่ค่อยดีนะครับ อ่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ